แชปลินกับทฤษฎีการเดินทางข้ามเวลา ในปี 1928 ภาพยนตร์เงียบเรื่อง The Circus ของชาร์ลี แชปลิน ได้สร้างความฮือฮาเมื่อมีผู้ชมสังเกตเห็นวัตถุประหลาดคล้ายโทรศัพท์มือถือในฉากหนึ่ง หญิงสาวในภาพยนตร์ดูเหมือนกำลังพูดคุยกับอุปกรณ์ที่แนบหู ซึ่งแน่นอนว่าโทรศัพท์มือถือยังไม่มีในยุคนั้น นี่จุดประกายทฤษฎีที่ว่าเธออาจเป็นนักเดินทางข้ามเวลาที่บังเอิญหลุดเข้ามาในฟิล์ม หรืออาจเป็นเพียงสิ่งประดิษฐ์ที่คล้ายคลึงกัน แต่มีไว้เพื่อจุดประสงค์อื่นกันแน่ นักวิเคราะห์หลายคนพยายามหาคำอธิบายที่เป็นไปได้ บ้างก็ว่าอาจเป็นเครื่องช่วยฟังแบบเก่า หรืออุปกรณ์สื่อสารลับที่ใช้ในคณะละครสัตว์ แต่ก็ไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัด การถกเถียงยังคงดำเนินต่อไปในโลกออนไลน์ หลายคนเชื่อมั่นว่านี่คือหลักฐานของการเดินทางข้ามเวลา ในขณะที่บางคนยังคงสงสัยว่ามันเป็นเพียงความบังเอิญ หรือการตีความที่เกินเลยไปจากความเป็นจริงเท่านั้น แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ถึงการเดินทางข้ามเวลา แต่เรื่องราวของแชปลินกับวัตถุประหลาดก็ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่อง มันกระตุ้นจินตนาการของผู้คน และทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในโลกที่ไม่เคยมีใครรู้ ทฤษฎีนี้กลายเป็นตำนานเมืองที่เล่าขานกันไปรุ่นสู่รุ่น และยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขต่อไป การปรากฏตัวของวัตถุลึกลับในภาพยนตร์ของแชปลินอาจเป็นเพียงความบังเอิญทางประวัติศาสตร์ หรือการตีความผิดพลาดของผู้คน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ เรื่องราวนี้ได้จุดประกายให้เกิดการคิดนอกกรอบ และตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ มันแสดงให้เห็นว่ามนุษย์เรามีความกระหายที่จะค้นหาคำตอบ และไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ ไม่ว่าความจริงเบื้องหลังวัตถุประหลาดในภาพยนตร์ของแชปลินจะเป็นเช่นไร เรื่องราวนี้ก็ยังคงเป็นที่น่าสนใจและน่าติดตามต่อไป มันเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า แม้แต่ในเรื่องเล็กน้อยๆ ก็อาจมีปริศนาที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ และรอให้ใครสักคนมาค้นพบ บางทีนักเดินทางข้ามเวลาอาจมีอยู่จริง และพวกเขาอาจซ่อนตัวอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึงก็เป็นได้